สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ภาคเรียนที่สองครั้งที่สองนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคืออะไร ให้นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดกับหนังสือเรียนมาวางควบคู่ไปกับการดูวิดีโอครั้งนี้ด้วยนะคะ หนังสือเรียนในวันนี้เราจะเรียนในหน้าหนึ่งร้อยเก้านักเรียนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยเก้าเลยนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคืออะไร กิจกรรมในวันนี้เราเรียนเพื่อสังเกตและอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั้นคืออะไร เดี๋ยวระหว่างที่เราเรียนไปอธิบายไป หน้าที่ของนักเรียนจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดด้วยนะคะ คือให้นักเรียนบันทึก จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ ทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรนะคะเมื่อกี้ เพื่อสังเกตและอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร เราก็เขียนไป ผลการบันทึกครูขยายตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ น้ำตาลทรายมีลักษณะเป็นยังไงคะ เป็นเกล็ดสีขาวใส ส่วนเกลือแกงเป็นเกล็ดเม็ดเล็กๆสีขาวขุ่น ถูกไหมคะ เกลือแกงก็คือเกลือที่ใช้ใส่แกงนะคะ ที่เราเรียกว่าเกลือป่นนะคะ นักเรียนอันนั้นแหละก็คือเกลือแกง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองในวันนี้มีอะไร หนึ่ง มีน้ำตาลทราย สอง เกลือแกง สาม ช้อน สี่ จานหลุม ห้า ชุจานหลุมก็คือตัวนี้นะคะ นักเรียน มีหลุมเล็กๆอยู่สี่หลุม ห้า ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ก็คือชุดนี้ กระป๋องทรายสำหรับดับไฟไม่ต้องใช้ก็ได้เราใช้ฝาตะเกียงนี่แหละค่ะในการดับไฟ ไม้ขีดไฟใช้จุดตะเกียง หลังจากนั้นเดี๋ยวครูพานักเรียนไปทำการทดลอง การทดลองเขาบอกว่าให้เรานำเกลือแกงใส่ถาดหลุมหนึ่งหลุม นำน้ำตาลทรายใส่ถาดหลุมหนึ่งหลุม แล้วจุดไฟให้ความร้อน แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของเกลือแกงกับน้ำตาลทรายว่าถ้าสารสองตัวนี้ได้รับความร้อนจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือไม่นะคะ เราไปดูการทดลองพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ชุดการทดลองนี้เป็นการทดลองเพื่อที่จะดูว่าหลังจากที่เผาเกลือแกงกับเผาน้ำตาลทรายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นหรือไม่ เราดูการทดลองพร้อมๆกันนะคะ จุดตะเกียงแล้ว อันนี้คือเกลือแกงค่ะนักเรียน เป็นเม็ดเล็กๆสีขาวขุ่น ส่วนอันนี้เป็นน้ำตาลทรายเม็ดเล็กๆสีขาวใส ให้ความร้อนไปเรื่อยๆ นาทีหนึ่งผ่านไป สังเกตว่าเกลือแกงยังเหมือนเดิม แต่น้ำตาลทรายทำไมคะ เริ่มเริ่มละลาย แล้วก็มีไหม้ด้วย มีกลิ่นด้วยนะคะ ถ้าสมมติเราได้ทำ มีกลิ่นไหม้ อ่า นาทีที่สอง สุดท้ายน้ำตาลทรายก็จะไหม้หมด ในขณะที่เกลือแกงยังทำไมคะลูก เกลือแกงยังคงอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ที่เห็นดำๆนี้คือ เอ่อ น้ำตาลทรายมันกระเด็นมาใส่นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ การเปลี่ยนแปลงแล้วแน่นอนเลย มีกลิ่นของน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายไหม้ด้วย เป็นสีดำเลยนะคะ สุดท้ายก็ดับไฟนะคะ ผ่านไปห้านาที
นักเรียน
ซึ่งเราก็จะสังเกตได้ว่า ให้ความร้อนกับเกลือแกงกับน้ำตาลทรายไปแล้วปรากฏว่า เกลือแกงไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังคงอยู่เหมือนเดิมถูกไหมคะ ยังคงเป็นเกล็ดสีขาวขุ่นเหมือนเดิม แต่น้ำตาลทรายมีการละลายแล้วก็ไม่มีกลิ่นมีคราบสีดำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็ขอถามนักเรียนว่าการเปลี่ยนแปลงของเกลือแกงกับการเปลี่ยนแปลงของน้ำตาลทรายเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหน เกลือแกงเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพ เพราะไม่มีสารใหม่เกิดขึ้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อให้ความร้อนแล้วเกลือก็ยังคงเป็นเกลือ ถูกไหมลูก เป็นเกลือเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเกลือแกงไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ส่วนน้ำตาลทราย เมื่อเราให้ความร้อนไปเมื่อกี้นี้ น้ำตาลทรายเปลี่ยนสีใช่ไหมคะลูก เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ ลักษณะของน้ำตาลทรายเมื่อให้ความร้อนคือเปลี่ยนเป็นสีดำมีการไหม้เกิดขึ้น มีกลิ่นด้วย สีดำดำคราบสีดำดำหรือคราบไหม้ หรือกลิ่นที่เกิดขึ้นจากการให้ความร้อนนี่คือสารใหม่ที่เกิดขึ้น ซึ่งเมื่อเราดับไฟ ถามว่าน้ำตาลทรายกลับไปเป็นเกล็ดสีขาวใสเหมือนเดิมไหมคะ ไม่เป็นแล้ว ทำยังไงก็ไม่เป็นแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือเปลี่ยนแปลงไปเลย มีสารใหม่เกิดขึ้น ไม่สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นสารเดิมได้ แสดงว่าน้ำตาลทรายเนี่ยค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เมื่อให้ความร้อนกับเกลือแกง เกลือแกงไม่เปลี่ยนแปลง ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เมื่อให้ความร้อนกับน้ำตาลทราย มีคราบสีดำ มีการไหม้ มีกลิ่นไหม้ แสดงว่ากลิ่นไหม้นั้นแหละค่ะ คือสารใหม่ที่เกิดขึ้น น้ำตาลทรายก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพราะฉะนั้นนะคะ ครูก็สรุปให้นักเรียนได้ง่ายๆเลยว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วสมบัติของสารจะเปลี่ยนไปจากเดิมไม่เหมือนเดิมแล้ว ถ้าเอาคราบไหม้ๆนั้นไปละลายน้ำยังคงมีรสหวานไหมคะ ไม่มีแล้วสมบัติทางเคมีของมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม โดยสารบางชนิดเปลี่ยนแปลงแล้ว เมื่อได้รับความร้อนน้องแม่พลอยปิด <laughs> มีโทรศัพท์เข้ามาพอดีเลย สารบางชนิดนั้นเมื่อให้ความร้อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง วันนี้ก็มีการสอนให้นักเรียนทราบเพียงแค่นี้ค่ะ ก็เลยมีงานให้นักเรียนสองหน้านะคะ ครูขอจบการสอน หน้าแรกบันทึกกิจกรรมที่ได้ดูจากการดูวิดีโอ หน้าที่สองตอบคำถามในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสิบแปด ห้าข้อห้าข้อนี้ก็เอามาจากที่ครูอธิบายเมื่อกี้นี่แหละค่ะ เมื่อให้ความร้อนกับน้ำตาลทรายและเกลือแกงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร หลังจากให้ความร้อนแก่น้ำตาลทรายและเกลือแกง สารที่ได้เป็นสารเดิมไหม นักเรียนก็บอกเมื่อกี้ครูก็อธิบายไปแล้ว น้ำตาลทรายเปลี่ยนแปลงยังไง เกลือแกงเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะคะ ค้นพบอะไรบ้างจากกิจกรรมนี้ สรุปว่าวันนี้มีงานสองหน้าคือหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดและหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนกลับไปตั้งใจเรียนนะคะ ทำการบ้านส่งเดี๋ยวจะตรวจงานของเมื่อวานให้เลยค่ะ